ฟ้าจะเห็นไม่เห็น ไม่เห็นจะเป็นอะไร พื้นดินได้ยินบ้างไหม ไม่คิดอยากทวงถาม ในใจของเราย่อมรู้ สิ่งใดที่เราได้ทำ ดีชั่วอยู่ที่ตัวของเรา อาจมีบางคนเคยถาม ทำดีไปเพื่ออะไร แต่ใครจะว่ายังไง ก็แล้วแต่ใจของเขา สิ่งใดที่เคยทำไว้ สุดท้ายก็เหมือนเป็นเงา เงาของใครของมัน จะก้าวต่อไปบนถนนสายความดี ถึงแม้วันนี้ยังไม่ได้ดีอย่างที่ฝัน บอกใจให้มั่นคง ซื่อตรงเหมือนดวงตะวัน สักวันต้องได้ดี ฟ้าจะต้องมองเห็น ผืนดินจะต้องเป็นใจ ถ้าใจเราไม่หวั่นไหว ก้าวไปบนทางเส้นนี้ คนจริงไม่ต้องกลัวฟ้า ฟ้าดินย่อมเห็นความดี ทำดีต้องได้ดีแน่นอน
นะครับ ของสำนักงานวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลจักรวาล อนันตจักรวาล แด่ท่านชัยมงคล บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประพฤติผิดไป โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะยัม ภะทันตา
นะครับ ก็ขอบคุณทุกคน พ่อแม่พี่น้องและญาติทุกคนที่มาที่นี่ ทีมงานทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีมีชัย ณ บัดนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ โย ไป โย ไป โย ครับผม